ชายคนนี้มีหนี้สินหลายร้อยล้าน เขาถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจัง เขาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาล ด้วยสภาพร่างกายที่เหมือนเดิม คนที่ช่วยเขาไว้คือหมอหนุ่มคนนี้ การรักษาคุณมันไม่ง่ายเลย ครั้งแรกที่ผมเห็นคุณผมคิดว่าคุณคงไม่รอด พูดเสร็จหมอเอารูปถ่ายที่เกิดเหตุให้เขาดู และเขาก็จำอะไรไม่ได้เลย หมอก็พูดอีกว่า เราเปลี่ยนอวัยวะทั้งหมดให้คุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแขนขาของคุณ จะพูดว่าคุณได้เกิดใหม่ก็ไม่เกินจริง แต่มีผลข้างเคียงเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติ คุณอาจจะลืมเหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พรุ่งนี้คุณก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว พักผ่อนให้เต็มที่ ชายคนนี้ทึ่งในเทคนิคทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยม ไม่มีรอยแผลเป็นด้วยซ้ำ ข้อความแจ้งเตือนจากมือถือ เป็นข้อมูลนี้ที่ธนาคารส่งมา ผู้ชายคนนี้ก็ต้องกลับมาใช้หนี้เหมือนเดิม เขาถูกเจ้านายด่าตลอด แถมเขายังมีหนี้ก้อนโต เพื่อนที่คบด้วยก็น้อย ครอบครัวก็ตายไปหมดแล้ว อายุห้าสิบกว่าแล้วยังไม่ได้แต่งงาน คิดถึงเรื่องนี้ทีไร เขาคิดว่าโลกใบนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเลย เขาเดินไปที่ขอบหน้าผาแล้วกระโดดลงมา อย่างที่ทุกคนรู้ ตอนนี้เขานอนอยู่ในห้องผ่าตัด หมอที่กำลังคุยกับเพื่อนร่วมงาน ฉันเคยช่วยเขาหลายครั้งแล้ว ค่ารักษาพยาบาลของเขามีมูลค่าหลายร้อยล้าน มาเริ่มผ่าตัดกันเถอะ เปลี่ยนอะไหล่ที่แพงที่สุดให้กับเขา เพราะยังไงธนาคารก็ต้องจ่ายเงินให้เขาอยู่ดี ยิ่งเปลี่ยนบ่อยยิ่งได้กำไรเยอะ ยังไงก็อย่าลืมลบความทรงจำวันนี้ของเขา ไม่งั้นเขาจะไม่กลับไปทำงานอีก ถ้าเขาตายง่ายๆ เงินที่ค้างชำระก็จะไม่มีใครจ่าย